สวัสดีครับนี่คือลุงเสียงสองของดีบางปะหันนะครับวันนี้ มีร้านที่เราต้องรับแขกนะครับแขกเป็นพี่เราที่มาจากกทม เราก็อยากไม่รู้ว่าแกชอบกินอะไรบ้างแต่เรารู้ว่ามีอยู่ร้านหนึ่งที่ว่า มีทุกอย่างนี้ในโลกนี้ครัวนานาครับคุณผู้ชมอยู่ตรงไหนอ่ะ มาจากสายเอเชียข้ามฝั่งมาอยู่ตรงนี้ครับ ข้ามฝั่งมานะครับ อ่า กลับรถมานะครับแต่ว่าคนบางปะหันคนอยุธยารู้ดีว่าอยู่ตรงไหนนะครับใกล้ร้านตุกตุกร้านนี้ มีทุกอย่างให้เลือกสรร จะบอกว่า ในจักรวาลของการกินนะครับ และที่สำคัญมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเมนูภายในเวลาเท่าไหร่นะพี่
สิบสองนาที
สิบสองนาทีจับเวลาแล้วบอกว่า พ่อครัวที่เป็นทีมชาติการทำอาหาร สายเร็วที่สุดในโลกแล้วแล้วมั้ง โอ้
แล้วเจ้าของร้านก็จะได้ ประมาณว่า
อันนี้คือสเต็ก
จาน
อันนี้คือสเต็กหมูพริกไทยดำ
เป็นหมูพริกไทยดำ พริกไทยธรรมดาไม่ใช่พริกไทยดำ
เขาดูแต่พริกไทยดำ
มันไม่ดำนะเขียวปี ได้ยังไง
ได้แล้วรับประทานเชิญรับประทาน สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ครัวนานาแล้วผมก็สงสัยมานานแล้วเพราะว่าผมปกติผมไม่ค่อยมาหรอก เนี่ยวันนี้ก็เจอเจละ คุณพี่อะไรนะ
วลีค่ะ
คุณพี่วลีนะแล้วก็นี่คือทีมงานทั้งหมดที่ดูแล เนี่ยมีกี่โต๊ะเนี่ย
ยี่สิบโต๊ะ
ยี่สิบโต๊ะนะครับแล้วก็มีห้องแอร์ผมจะบอกก่อนว่าการมีห้องแอร์ในร้านอาหาร ต่างอำเภอเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดานะ แต่ว่าสิ่งที่ผมแปลกใจที่สุด เพื่อนผมบอกว่า ทุกอย่างเมนูที่เร็วมากแล้วเขาจับเวลาเรียบร้อยแล้วว่าวันนี้เราสั่งกันประมาณหกเมนูมั้ง สิบสองนาทีได้มาครบทุกอย่าง แล้วแล้วแขกก็ชมว่าอร่อยด้วยทำไมมันเร็วขนาดนั้น ฮะทำไมเพราะมีครอบครัวกี่คน
ก็คือหนูจะเป็นแม่ครัวค่ะ แล้วก็จะมีป้ามีเป็นผู้ช่วย
อ๋อ แม่ครัวใหญ่
ใช่
ทำไมมันเร็วมากอ่ะลูก
ว่าวัตถุดิบเราเตรียม ใช่ค่ะ เราเตรียมวัตถุดิบไว้หมดแล้วค่ะ
แปลว่าของหนู
ใช่ค่ะ
เตรียมไว้ครบแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเลยออกเร็ว
ใช่
เพราะว่าโต๊ะเราเยอะใช่ไหมถ้าแขกเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ย
ใช่
มันจะต้องแบบว่าปล่อย
ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งของมาตรฐานของร้านเลยค่ะ อาหารคือต้องออกไว
อ๋อ
ใช่ เน้นอาหารออกเร็วด้วย
นี่ไงนี่คือข้อสำคัญคือ
อร่อยด้วย
นอกจากออกเร็วก็ต้องอร่อย
<laughs> ใช่
ใช่ไหมแล้วบริการนะทุกคนทุกคนเนี่ยรู้หน้าที่หมดเลยนะรับเมนูนะ อันนี้อะไรหนึ่งสองสามสี่ทุกคนอธิบายได้หมดเลยนะนี่ถือว่าเป็น เราบอกว่าเออเราเป็นคนบางปะหันนะเราภูมิใจที่มีร้านดีๆที่ที่เราจะแนะนำรับแขกด้วยที่สำคัญขอคำถามหนึ่งทำไมชื่อครัวนานาครับ
นานานี่เดิมทีเป็นชื่อหลานสาว หลานสาวคนเล็ก
นานา อืม
แล้วก็ อีกความหมายก็คือมีอาหารหลากหลาย
นั่นไง
มาที่นี่ก็คือ ได้ทุกอย่างจบ จบ
จบใช่ไหมจบ
ครบ
ลุงพุทธคิด สวัสดีครับนี่ก็คือลุงเสียงสองของดีบางปะหันนี่เป็นคลิปจบครับลุงขมว่ายังไงครับสำหรับร้านนานา
อิ่มคือกิน เมื่อกี้เราสั่งสเต็กส้มตำผัดชาลูกชิ้นปลากายแล้วก็ปลาคังลวกจิ้มแล้วก็ต้มยำถ้วยหนึ่งแล้วก็ไก่ทอดเกลืออีก ซึ่งอาหารมาสิบสองนาทีโคตรเร็วอ่ะแล้วอาหารอร่อยที่หมูมาก็อร่อยเนี้ยพาแขกมาเพื่อนมาจากกรุงเทพกรุงเทพเนี่ยร้านนี้ก็จัดลงจัดเลี้ยงได้ทั้งเร็วทั้งอร่อยทั้งถูกที่สำคัญก็คือสเต็กเก้าสิบเก้าบาทอาหารมาตรฐานจานละร้อยกว่าบาท สมกับเป็นบางมหารจริงๆทั้งทุกอย่างแล้วอร่อยมากด้วย ครบถ้วนจอดรถสะดวกห้องน้ำสะอาด แอร์เย็น
แล้วพบกัน
เด็กเสิร์ฟดี
<laughs> แล้วพบกันครับกับลุงเสียงสองของดีบางปะหันครั้งหน้าเจอกันครับคุณผู้ชม บาย